แมปนี้เขาบอกว่าเราจะต้องขี่หลังกริมเมสแล้วก็ทำการวิ่งแข่งให้ไวที่สุดจะได้เป็นผู้ชนะ สวบๆเด้อสวบๆอะไรสวบๆอะไร ก็นี่ไงต้องกินน้ำกริมเมสสีม่วงจะได้มีพลังแล้วก็จะวิ่งเร็ว ใครบอกกันแล้วแค่ดื่มอย่างเดียวไม่พอโอ้โหดูคนนั้นดิ อย่างแจ่มโอ้โห สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวอย่างแจ่ม และในวันนี้เราจะมาทำภารกิจให้วิ่งเร็วที่สุดกันเพื่อเป็นหนึ่งในแมปนี้ค่ะทุกคน แต่ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเลย แล้วจะทำยังไงดีเวลาก็มีน้อย แต่เดี๋ยวก่อนทุกคนนี่ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นี่เราสามารถที่จะรอเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะคะเพื่อทำการสุ่มสัตว์เลี้ยงของเราค่ะแล้วเราก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าเทพอย่างไวมากๆเลยนะคะทุกคน สุดยอด เห็นปะทุกคนพอสัตว์เลี้ยงเราไวใช่ปะคะแนนมงกุฎตรงนี้มันก็จะแบบเพิ่มขึ้นอย่างว่องไวเลยนะคะซึ่งคะแนนตรงนี้นะคะก็สามารถไปสุ่ม กาชาสัตว์เลี้ยงได้แล้วก็ที่สำคัญเลยถ้าเกิดว่าเราจะไปที่ประตูมิติถัดไปเราก็จะต้องทำการรีตรงนี้นะคะทุกคนซึ่งบอกเลยว่ามันก็ค่อนข้างจะใช้ เยอะอยู่เหมือนกันนะอย่างอันนี้พี่เล่นเกินไปแล้วตั้งเยอะนะคะทุกคนใช้ในการปลดล็อกตรงนี้แค่ 10,000 เองแต่ว่าพี่เล่นไป 20,000 ละเพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นดูนะเพราะว่าเราจะได้ไปเล่นแมปถัดไปแล้วแมปถัดไปใช่ปะมันก็จะมีสัตว์เลี้ยงอันใหม่ให้เราสุ่มนะคะทุกคนดูอย่างอันนี้เห็นปะว้าว ตอนแรกๆนะคะเราก็จะวิ่งช้าแบบว่า กว่าจะเดินทางถึง เราก็จะต้องทำการปลดล็อกไปเรื่อยๆทุกคนแต่บอกไว้เลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งเร็วเมื่อไหร่มันจะยิ่งสนุกมากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะเพราะว่าเราจะได้สุ่มสัตว์เลี้ยงมากมายเลยนะคะทุกคนและที่สำคัญเราจะได้เป็นที่หนึ่งของแบบนี้นั่นเอง อ่ะมาลองดูกันนะทุกคนนะนี่ไงไข่สีเขียวได้ไรได้ไร ยูนิคอร์นก็ถือว่าน่ารักนะ อีกสักครั้งหนึ่ง ขอให้ได้ตัวแลหน่อย <laughs> ยูนิคอร์น ไหนมาดูคะแนนของยูนิคอร์นดิ ดูเหมือนว่าอันเดิมจะดีกว่านะคะทุกคนเราก็ใส่อันเดิมไปดีกว่านะคะคะแนนของเรามันจะได้พุ่งปรี๊ดปรี๊ดเลยนะคะทุกคนเห็นปะ ยูนิคอร์นคือแบบค่าแค่นิดเดียวเองแต่ โบคุของเราคือคะแนนเยอะนะเราก็จะใส่อันนี้ดีกว่านะคะจะได้ทำให้เราเนี่ยก้าวกระโดดแบบว่องไวไปเลยแต่ที่พี่รออยู่ตอนนี้ก็คือนี่เลยค่ะทุกคนไข่มังกรแมกมาเอกคือไข่มังกรอันนี้นะทุกคน แต่ก่อนอ่ะเขาขายอยู่ที่ 499 Robux ใช่ปะแต่นี่คือฟรีเลยแล้วก็เซตนี้ค่ะทุกคน ที่พี่ต้องการมากๆเลยนะคะแต่ว่าเราต้องเล่นให้ครบ 45 นาทีนะเพื่อทำการปลดล็อกนะคะตอนนี้พี่ก็เล่นใกล้แล้วนะตอนนี้ปลดล็อกไข่แมกมาได้แล้วมาดูกันว่าจะได้อะไร อะไรอะว้าว ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เดี๋ยวขอทำการเปลี่ยนแป๊บ ใส่แทน เอเลี่ยนดีไหม โอ้ อันนี้ก็ได้นะทุกคนนะ demon นี่เราได้มาจากการสุ่มนะคะทุกคน เราก็จะใส่ magma egg ไปแทนละกัน แบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่แล้วเวลาที่รอคอยตอนนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ แพ็กเกจนี้เลย ปกติ 900 Robux แต่ว่าตอนนี้คือฟรีนะทุกคนนะ เข้ามารีบเข้ามาเลยนะคะทุกคน นี่ได้มาแล้วทุกคน ตอนแรกใช่ปะ แบบคะแนนพี่แบบน้อยมากเลยเว้ย พอเปลี่ยนเป็นเซตนี้คือแบบ มันมีขึ้นทีละ 250,000 ทุกคนคิดดูดิ แล้วแบบวิ่งแค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วที่สำคัญคือมีการปลดล็อก skin ของกริมเมดด้วยนะ ตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นสีม่วงได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวได้ด้วยนะคะทุกคน แล้วสังเกตดูนะคะ ด้านล่างตารางเล็กๆอันนี้คือแบบพี่วิ่งแซงทุกคนเลยเห็นปะ แต่ก็ยังมาเป็นที่หนึ่งใช่ปะต้องไวกว่านี้ ก็ใช่อะลองสุ่มไข่ magma egg ทีดิ อยากได้ limited อะเร็วๆ อันนี้เหมือนเดิมเลยเฮ้ยเขาล็อกเอาไว้หรือเปล่าอะไม่น่าใช่นะ เขาน่าจะสุ่มเอานะทุกคนนะ และนี่ก็คือเพื่อนเรานะคะ ที่เป็นตัวสีเขียว
หวัดดีเพื่อน
หวัดดีนายเหนื่อยไหม
ฉันรู้สึกว่าเหมือนฉันเป็นช้างให้คนมาขี่เลยเพื่อนกริมเมดอย่างเราทำไมต้องมาให้คนขี่หลังแบบนี้ด้วยล่ะเพื่อน เสียศักดิ์ศรี
จริงๆมันก็แปลกๆนะทุกคน แต่ว่ามันก็ดูน่ารักตะมุตะมิดีนะคะ ปกติแล้วอ่ะเราจะวิ่งเองใช่ปะในแบบนี้ แต่ตั้งแต่การอัปเดตครั้งนี้คือขี่อิมเมจแล้วก็วิ่ง มันก็ดูแบบว่าน่าเล่นมากยิ่งขึ้นนะทุกคน พอพี่เล่นไปเรื่อยๆใช่ปะพี่ก็สามารถสุ่มตรงนี้ได้อีกทุกคน นี่ตรงนี้เลย มาลองสุ่มกัน กด spin มาดูกันว่าปกติแล้วกดครั้งหนึ่งต้องใช้ 350 Robux นะ แต่ว่าตอนนี้คือ กดได้แบบฟรีๆเลย มาดูกันว่าจะได้อะไร ได้เอเลี่ยนมานะคะ ในการที่เราได้ตัวสัตว์เลี้ยงแบบว่าซ้ำๆกันใช่ปะทุกคน เราสามารถนำสัตว์เลี้ยงมาผสมกันได้ แล้วพอผสมกันแล้วใช่ปะสัตว์เลี้ยงเรามันก็จะเทพมากยิ่งขึ้นเว้ย แต่ว่าตอนนี้นะคะ พี่ได้ประมาณ2ตัวแล้ว ต้องได้ทั้งหมด3ตัวนะคะ ถึงจะทำการผสมกันได้ค่ะ แล้วตอนนี้พี่ก็ทำการปลดล็อกนะคะ เพื่อที่จะไปด่านถัดไป ซึ่งในแต่ละครั้งอะทุกคน มันใช้ค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็วาร์ปมาอีกแบบนึงแล้ว ว้าว ด่านนี้คือแบบว่าแจ่มนะ แต่ว่าด้านในเวลาวิ่งก็เหมือนเดิมอะ
ใช่แล้ว map นี้มันก็จะมีหลายด่านมันก็มีหลาย map นั่นแหละช่างมันเถอะ
โอเคค่ะทุกคน แล้วเกิดว่าใครเล่นไปเล่นมาแล้วรู้สึกท้อใจนะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อใจนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะมีของขวัญให้ด้วยนะ อย่าลืมสังเกตนะคะว่ามันจะมีของขวัญอยู่ตรงมุมซ้าย แล้วก็อย่าลืมปลดล็อกไข่มังกรทุกๆกี่นาทีที่เขากำหนดด้วยนะ ตอนนี้พี่ก็ได้มา หลายใบมากๆเลยนะคะทุกคน
สุ่มกี่ครั้งก็ได้เหมือนเดิมเลยใครได้หนักจากนี้มาบอกกันหน่อย
จริงทุกคน ถ้าเกิดว่าใครนะคะ สุ่มแล้วได้แบบแตกต่างมาบอกพี่ทีนะคะ อ้าวเฮ้ย คนตกมาจากไหน
วิ่งมาแล้วนะ
อ๋อ น่าจะค้างนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวทำการปลดล็อกด่านต่อไปเลยดีกว่าค่ะ มาไปดูกัน นี่ อันนี้นะคะ พี่ก็เข้ามาที่อีกด่านหนึ่งแล้วนะทุกคน อันนี้คือใช้การปลดล็อกคือแบบเยอะมาก แล้วพี่ก็เล่นจนปลดล็อกสัตว์เลี้ยงตัวนี้ได้แล้ว
อย่าเรียกผมว่าตัวอะไรครับผมคือคน โอ้ยอย่างน่ารักตะมุตะมิคะแนนตอนนี้ก็คือสูงที่สุด
ใช่แล้วค่ะ ถ้าไม่เชื่อลองดูนี่นะ 20 ล้าน พี่ลองสุ่มดูทุกคน ได้มาเป็นโฮโลแกรม
สวัสดีครับ
แต่ตัวน้อยตัวนี้คะแนนน้อยกว่าตัวนี้นะคะทุกคน เห็นปะ บางทีของฟรีก็แบบดีกว่าการที่เรา มาสุ่มนะคะ วิ่งต่อไม่รอแล้วนะ
สู้เว้ย